เบอร์โทรครับ กำลังสดๆ เป็นย่างแซ่บครับนี่เจ้าของร้านมันครับผมเอ้ย นี่ครับเป็นบีบสดๆเลยคือบ้านเฮาเลยพี่น้องครับ ได้แล้วครับพี่น้องสิบโลครับ อ่ามีแม่ค้าครับ ไป ไปแล้วพี่น้องมาติดต่อคนไหนนะครับนี่เบอร์โทรครับนี่ครับ อยู่ซอยอยู่ดีครับ นี่ครับคุณสาวเซน แซ่บครับร้านนี้สุดยอดครับ ติดตามได้ในช่อง YouTube ได้เจ้าของร้านอย่างนี้หมดละครับ เข้าไปเบื้องได้นะครับ ไปเลยครับ นี่ครับ สวัสดีครับ มาหอดแล้วพี่น้องนี่ครับบ้านเจ้าภาพครับ นี่ครับ
มื้อนี้
ย่ามมือวันหยุดพี่น้อง
มื้อนี้มื้อรวมคน
นี่ครับข้าวปุ้นที่เฮาซื้อมาครับ
สมแบ้
อ่ะมาโจมเอาที่ละข้าวปุ้นไหมมาหอดแล้วเออ
ใช่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้กดตาโจมครับ
เอาหนูเอาไว้หนูเอาไว้
นี่ครับ บ้าน
สวัสดีครับ
นี่ครับโกตาทันดัดเปาครับผมสวัสดีครับ นี่ครับอาเมียวครับผมเอออาเมียวสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ นี่ครับเพิ่นถึกรางวัลที่หนึ่งครับนี่ครับเพิ่นเลี้ยงครับปุ้นสิบกิโลครับผมนี่ครับไอ้คนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งเพิ่นถึกรางวัลที่หนึ่งครับนี่
หาเราน้อยหมดคนบ่ดัง
นี่ครับเออนี่ครับ นี่ครับ
โอ้ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นแซ่บ
เพิ่นเพิ่นเลี้ยงกับปุ้นเด้อนี่ไอ้นี่ครับผมนี่
เฮ็ดหยัง ลงคลิปดิ เจ้าภาพเจ้าภาพ
เอาซุ่มเข้าไปซุ่มเข้าไป
สวัสดีครับ
นี่ครับไอ้
สวัสดีครับสาวแทนครับ
ครับผมนี่ไอ้ไอ้หำเหล่เฮ้าครับนี่แน่ครับเออนี่ครับปลาร้านะครับ
สมแบ้ แจ๋ว ปลัดจุครับ
นี่ครับเอามาหอดแล้วกันนี้ครับให้เบิ้งว่าเตรียมเครื่องเรียบร้อยเด้อพี่น้อง
โอ้น้ำหมอเปิดหมอก่อนตีนไก่โอ้น้ำหมอตีนไก่น้ำหมอ
นี่ครับ นี่ครับคุณเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว
ขาไก่ขาไก่
ขั้นตอนการเทศบ่ต้องบอกนะผู้ใดก็หูแม่เนาะไอ้หำทั่วไปครับผม
แมนครับแมน
ครับเดี๋ยว
มันได้แล้วเรียบแล้วที่เดียวจะอยู่ต่อ
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับน้ำยาข้าวปุ้น เดี๋ยวผมไปเปิดเบิ่งครับ
เวทมาต่อหาสองก็ยังแก่
เป็นตาเสียบบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นตาเสียบบ่เด้อพี่น้องเอ้ยมามามา
โอ้เสียดายกับคุณเด้
นี่ครับ
แต่เขามันไกลว่าโทษบอกน้องมีกับคุณ
เราดูดิดูดิเอ
บอกแต่อาทิตย์เมื่อไหร่เลย
อนี่ครับโอ้โห
เดี๋ยวจะว่าจุน้องมั่วยังแล้ว
หมอใหญ่หนึ่งเด้อครับ ผมแก่ข้าวเด้อเพิ่นบ่ได้ถึกรางวัลที่หนึ่งเด้อครับ
บอกว่าจุ
เพิ่นถึกแค่เก้าเจ็ดสองโตร้อยหนึ่งเด้อหูนายพุ่นครับ
บ่แม่นบ่ถือกินให้เขาเหรอตาแท้
ตอนนี้ได้เวลานั่งกินนะครับ ลงเลยครับพี่น้อง
ถึงเวลาผมก็โอนขึ้นไปให้
ใส่
คนนี้เพราะยังสิ
ผักเข้าไปหลายๆเลยครับ
คือเป็นเลสซิ่งบอกก็บัก
ข้าวปุ้นจักหน่อยหนึ่ง
ใจชนะแก้วที่บ้าน มีบัตรแดงก็อีกแบบแบบเดียวมีลูก
นี่ครับ
มีคนปั๊มไม่ย่อง มันมันมีผู้ชายอยู่ลานพอนะบักยังจำเลยบักบักจอย จำซื้อบ่ได้
เดี๋ยวมาใส่
มันมีเงินมันพอยังได้ติดรองเพียงมวนสองร้อย
จุขาไอจุอะ
ใส่ลงไปเลย เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยใส่น้ำมันก่อนทีละจังค่อยใส่ตีนเออ นี่ครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เออเป็นตัวเสียบไปเลยครับน้ำใส่เข้าไปอีก น้ำละลาย
หาเงินจ่ายคนละเครื่องเนี่ย
นั่นแหละ ตีนลงไปอีกจักสองตีน โอ้หลายกับหลายปวดพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับเต็มถ้วยเลยบัดนี้เอา
ประท้วงอะไรเนี่ย คนละครึ่ง
ฮ้อนวะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งผมจะกินในเบิ่งนะครับเนี่ย ถ้วยนี่เมื่อว่าสิเบิดถ้วยบ่ครับเนี่ยครับโกตากำลังสิใส่เขาครับ อ่านี่ครับ กาว่าสิเบิดเบิดถ้วยนี่ครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ ดังนะครับ อืม นะมาเบิ่งผมกินกันเลยครับพี่น้อง นะเด้อพี่น้องนี่ครับหลังจากเขาไปซื้อข้าวปุ้นแล้วเฮ็ดข้าวปุ้นเรียบร้อยพี่น้องนี่ครับ ผมจะกินในเบิ่งครับจักกินจักหน่อยนึงนะครับบ่ต้องกินหลายนี่โอ้ผักแกมเลยพี่น้อง ผักขา ผักซีลาวครับผม ผักแขวเลื่อยครับผมแล้วก็ สารพัดผักครับพี่น้อง เบิ่งถ้วยข้าวปุ้นผมผมจะกินเบิดนะ นี่ครับ สุดยอดเด้อมาเด้อเด้อหิวหิวหิวพี่น้อง อ่ามากินน้ำกันเด้อสุผู้สุคนครับสุขสวัสดิ์ซอยสองครับพี่น้องหลังตลาดอินดี้ ใส่คำแหลกเลยพี่น้องเอ้ย
ใครเป็นพ่อกันตามพ่อแม่
อืม
ใครเป็นพ่อ แม่เป็นพ่อเออแล้วพ่อหามล่ะ
ครับครับ กินสดๆเลยพี่น้อง
อันนี้พ่ออันนี้ป๋า
อืม ฮ้อนครับพี่น้อง
ไปหาปูเติมไหม หาปูเติมไปเลี้ยงวัวปูเติมไหม เออ เดี๋ยวพ่อแม่พาไป
แซ่บครับนัวปลาแดก นัวปลาแดกครับ เด้อไอ้ ข้าวปุ้นนี่เป็นเส้นแบบว่าเพิ่นบีบใหม่ๆเด้อพี่น้องนี่ครับ เส้นข้าวปุ้นที่ผมไปซื้อมาที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ถ้าพี่น้องอยากซื้อพี่น้องกับโทรโทรศัพท์ไปเด้อครับอยู่แถวช่วงประมาณ แถวเจริญกรุงเจริญราษฎร์นี่ครับซอยอยู่ดีนะครับพี่น้อง อยู่ซอยอยู่ดีนะครับเส้นผมรีวิวให้เพิ่นพร้อมเพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าผมรีวิวให้เพิ่นนะครับ นะ ต่อหลายครับเดี๋ยวผมจะกินให้เบิดเลยถ้วยนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องนะ กินเลยครับ
ตีนไม่ใช่
ผักขางามพี่น้อง
ได้ได้ เออมื้อนี้บ่มีไหลบ่มีไหลเสร็จแล้วกลับบ้านเลยอะไรแล้วบ่กินแล้วเมื่อยแล้ว
ไหลไปได้
เออ เออ ฮะ
เข้าโรงพยาบาล
เอาน้ำเลยเจ้าน้ำเลย
เออเออโอเคโอเค เออมันหลายอยู่มันหลายอยู่หมอบางใหญ่
อืม น้ำปลาแดก มาจากมุกดาหารจางแจบเลยพี่น้อง
เออเออเออโอเคโอเค
น้ำแจ๊กน้ำแจ๊กหน่อย
โอเค
เดี๋ยวถ้าเจ้าวุ้นเป็นมา
ตีนไก่เปื่อยกำลังดีพี่น้อง เขาก็เชิญกับปุ่นที่ว่าเพิ่นบีบใหม่ๆนะพี่น้อง จากพี่น้องได้ลองไปซื้อมากินบ้างนะครับร้านเพิ่นมีเบอร์โทรมีอย่างผมตอนแรกเลยหัวคลิปนะพี่น้อง บ่ได้หูด้วยว่าผมรีวิวให้เพิ่นนะครับ แต่ผมว่ารู้สึกว่าผมซื้อมากินแล้วมันแซ่บนะพี่น้อง ผักบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง นะครับ นะครับ
ลองเอาไก่นี่ไปกัดโตนะ
อาหารเพิ่นนั่งกินอยู่ข้างในเนาะ บ่ได้เอิ้นเพิ่นมา เพิ่นเดินผมอยู่พูดเพิ่นอยู่ข้างในเนาะ อยากกินให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ รีวิวเส้นให้เพิ่นพร้อมว่า แซ่บอีหลีครับแตกต่างจากเส้นข้าวปุ้นที่เพิ่นเฮ็ดเป็นเข่งเป็นเข่งเข่งเลยยี่สิบบาทนะครับ อยากให้พี่น้องบ้านเฮาเลยลองซื้อลองไปซื้อมาซิมเบิ่งนะครับ แถวเจริญนครแถวถนนตกนี่นะครับไปซื้อได้ครับผมไกลๆถือว่าบ่ไกลปานใดนะพี่น้อง ผมซื้อมาสิบโลเมื่อกี้สามร้อยนะพี่น้อง สิบโลสามร้อยบาทครับเมื่อกี้ กินสู้พี่น้องคุณกินนะครับไอ้ฮัมไอ้ฮัมเพิ่นซื้อเลี้ยงนะพี่น้อง คือเก่าแหละพี่น้องเออ วันหยุด ไปใช้บ่ได้ครับโควิด มากับพากันเฮ็ดกระปุ่นกินอยู่เฮือนดีที่สุดครับ ให้มันโควิดหายโควิด ซาก่อนพี่น้องเดี๋ยว เข้าพาออกพื้นที่นะครับผมออกพื้นที่ไป หาเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็
โอ้ คนมักเล่าสอนนะ สอนปะทิว หลังอะไร บิงบ้ามันคือบิงมันเอาเป็นเหลี่ยมบิงเป็นเหลี่ยมเนี่ย ออกยังสีละงานสอน
ยิงกระปุ่นให้พี่น้องเบิ่งครับ
เอ๊ะมัน ล่างกันสีละมาสั่น บ่ต้องเฮ็ดยังไงดอกมาสั่นครับแต่พอนอนนอนนอนมาสั่น
ออกไปใช้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดได้ถ้วย
ดูในบ้านนะ
มีเด้แก้วยังไม่ได้เด้อมาสั่น คนคนคนแซ่บ
ใกล้แล้วพี่น้องเบิ่ง ถ้วยหนึงนะครับพี่น้องเดี๋ยวซ้ำนี่ครับสิเบิดแล้ว สิเบิดแล้ว ผมกินเบิดนี่ก็โอเคครับพอดีครับอิ่ม เบิดแล้ว
เป็นบ่สวง
โอเคพี่น้อง คือว่าผมก็กินให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งซ้ำนี่นะครับ ใกล้จะเบิ้ลแล้วครับ เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดหน่อยนึงครับ ใครคิดมีกะ ฝากพี่น้อง กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้อิสาน ส้มแบ้ในเด้อครับพี่น้องจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ต่อไป ถ้าโควิดหายนี่ผมจะออกพื้นที่เด้อพี่น้องเดี๋ยว on tour ครับ อาจจะไปสารคามแน่จังซี่นะไปทางบ้านเฮาพุ่นแหละ เดินทางจากกรุงเทพไปไปหาเฮ็ดคลิปนะครับพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่ง ฮะ ให้เบิ่งบรรยากาศช่วง นี่ครับ เพิ่นก็นั่งกินแบบบ้านเฮาแหละครับเพิ่นโอ้โห นะครับ
มีคนเบิ่งจากคนแล้ว
จังได๋ฝากกดติดตามด้วยพี่น้อง
ยกมือขึ้น
คลิปหน้าว่าผมจะไปเฮ็ดหยัง
เห็นไหม ลุกขึ้น
แต่คลิปนี้ก็ ไอ้ฮัมไอ้ฮัม อะไรนะ สวัสดีครับพี่น้องเนี่ยครับเบิ้ง
สวัสดี
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับพี่น้องปองไป
ไอ้ตะ
มื้อนี้มื้อนี้ซอยจุหรอครับ
นี่ครับ ครับนี่ครับบรรยากาศช่วงท้ายได้พี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง ขอตัวไปกินกระปุ่นต่ออีกจักหน่อยนึงครับผม ไปแล้วครับ
มื้อนี้มีหลายอย่างอยู่มื้อนี้